สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่แบบฝึกหัด สองจุดห้า นะครับ การบวกและการลบจำนวนคละนะครับ ต่อกันเลยนะครับ ข้อที่ห้าครับ เศษ เจ็ดสิบเอ็ด ส่วนสิบ ลบด้วย หก เศษ สี่ ส่วน สิบห้า ขั้นแรกนะครับ ก็ให้นักเรียนเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะครับ จากเศษ เจ็ดสิบเอ็ด ส่วนสิบ ครับ สิบ ไปหาร เจ็ดสิบเอ็ด รับ เจ็ด นะครับ เศษ หนึ่ง ส่วน สิบ ครับ ได้ เจ็ด เศษ หนึ่ง ส่วนสิบ ลบด้วย หก เศษ สี่ ส่วน สิบห้า ขั้นต่อไปครับ กระจายจำนวนคละออกมานะครับ ให้อยู่ในรูปของการบวกกันของจำนวนนับกับเศษส่วนนะครับ ด้านหลังก็จะได้เป็น หก บวกอยู่กับ สี่ ส่วน สิบห้า นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ก็จำนวนนับลบจำนวนนับครับ เจ็ด ลบด้วย หก นะครับ เศษส่วนลบเศษส่วนครับ เศษ หนึ่ง ส่วน สิบ ลบด้วย เศษ สี่ ส่วน สิบห้า ลบเสร็จแล้วได้เท่าไหร่ค่อยเอามาบวกกันนะครับ ขั้นต่อไปครับ เจ็ด ลบด้วย หก เหลือ หนึ่ง ครับ บวกด้วย ในวงเล็บครับ จะลบกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนต้องเท่ากันนะครับ เศษ หนึ่ง ส่วน สิบ ลบด้วยเศษ สี่ ส่วน ห้า ครับ หนึ่งในการทำตัวส่วนให้เท่ากันก็คือนำตัวส่วนไปหาครนครับ สิบ กับ สิบห้า ถ้าหาครนได้ถูกต้องก็คือ สามสิบ นะครับ เศษ หนึ่ง ส่วน สิบ คูณด้วยจำนวนใดหนอนะครับ สิบ ต้องคูณด้วย สาม นะครับ ดังนั้นเศษ หนึ่ง ด้านบนก็ต้องคูณด้วย สาม ด้วยนะครับ ลบด้วย เศษ สี่ ส่วน สิบห้า สิบห้า ต้องคูณด้วย สอง นะครับ สี่ ก็ต้องคูณด้วย สอง ครับ อ่า ออกมาได้เท่ากับ หนึ่ง บวกอยู่กับ ในวงเล็บหาผลคูณออกมาครับ เศษ สาม ส่วน สามสิบ ลบด้วย เศษ แปด ส่วน สามสิบ ตอนนี้ในวงเล็บนะครับ เป็นเศษ สาม ส่วน สามสิบ ลบด้วยเศษ แปด ส่วน สามสิบ ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ แต่ สาม น้อยกว่า แปด ครับ ไม่พอให้ลบลบไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ ต้องไปจัดรูปของ หนึ่ง ใหม่ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะครับ ซึ่งจัดออกมาได้เป็น สามสิบ ส่วน สามสิบ ครับ อันนี้คือมีค่าเท่ากันนะครับ อ่า เอาใหม่นะครับ เนี่ยครับ หนึ่ง กับเศษ สามสิบ ส่วน สามสิบ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ครับ คือจำนวนเดียวกันแต่เราเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาไปให้ ตัวส่วนเป็น สามสิบ เท่ากับ ส่วนของจำนวนที่อยู่ในวงเล็บนะครับ เพื่อจะบวกลบกันได้ อันในวงเล็บนะครับครูขอข้ามขั้นตอนไปแล้วเปิดวงเล็บออกมาเลยนะครับ ก็จะออกมาเป็นเศษสามส่วนสามสิบนะครับ ลบแปดส่วนสามสิบนะครับ แล้วเราก็บวกลบพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับสามสิบ ตัวเศษก็มาบวกกันครับ ได้สามสิบสาม สามสิบสามลบแปดครับก็เหลือ เศษยี่สิบห้า ตัวส่วนคือสามสิบนะครับ เศษยี่สิบห้าส่วนสามสิบนะครับสามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ ด้วยการนำห้ามาหารนะครับห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบนะครับ เพราะฉะนั้นตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วจะได้เศษห้าส่วนหก ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ เศษห้าส่วนหก โอเคนะครับข้อที่ห้า ต่อไปข้อที่หกครับ เศษสี่สิบห้าส่วนสิบสี่บวกด้วยเศษจำนวนสี่เศษสิบส่วนยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเศษเกินบวกอยู่กับจำนวนคละ ขั้นแรกนะครับครูก็จะเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะครับสิบสี่ไปหารสี่สิบห้า รับสาม นะครับเศษสามส่วนสิบสี่ นี่คือเศษสี่สิบห้าส่วนสิบสี่นะครับเราเปลี่ยนเป็นจำนวนคละได้ดังนี้นะครับสามเศษสามส่วนสิบสี่ครับ ส่วนด้านหลังเป็นจำนวนคละอยู่แล้วก็ลอกมาตามเดิมครับ สี่เศษสิบส่วนยี่สิบเอ็ดครับ ขั้นต่อไปครับอาศัยความหมายของจำนวนคละนะครับกระจายออกมาเป็นจำนวนนับบวกอยู่กับเศษส่วนนะครับ ได้เป็นสามบวกอยู่กับเศษสามส่วนสิบสี่ครับ บวกด้วยอีกวงเล็บหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสี่บวกกับ เศษสิบส่วนยี่สิบเอ็ด ต่อไปครับจำนวนนับบวกจำนวนนับครับสามบวกกับสี่ครับ บวกด้วยเศษส่วนบวกอยู่กับเศษส่วนครับ เศษสามส่วนสิบสี่ บวกด้วยเศษสิบส่วนยี่สิบเอ็ดนะครับ <coughs> ขออภัยครับ สามบวกด้วยสี่นะครับได้เท่ากับเจ็ดนะครับอันนี้จำนวนนับบวกกันจบแล้วนะครับ บวกด้วยในวงเล็บนะครับเป็นเศษส่วนแต่ตัวส่วนไม่เท่ากัน นะครับเราก็นำตัวส่วนไปหาคอรนอครับ สิบสี่กับยี่สิบเอ็ดครับโดยการตั้งหารนะครับ เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดหารต่อไม่ได้แล้วก็จับคูณกันครับ เจ็ดคูณสองคูณสามนะครับคอรนอก็คือสี่สิบสองนั่นเอง นั่นหมายความว่า เราต้องหาตัวมาคูณ จากเศษสามส่วนสิบสี่ สิบสี่ต้องคูณด้วยจำนวนใดหนอถึงจะได้สี่สิบสอง ต้องคูณสามนะครับแต่ต้องคูณทั้งเศษและส่วนครับ บวกกับอีกจำนวนหนึ่งครับ สิบส่วนยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดต้องคูณด้วยสองนะครับถึงจะได้สี่สิบสอง ตัวเศษด้านบนนะครับสิบก็ต้องคูณด้วยสองด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขั้นต่อไปครับด้านหน้าก็เจ็ดเท่าเหมือนเดิมนะครับ หาผลคูณในวงเล็บครับได้เศษเก้าส่วน สี่สิบสองบวกกับ เศษยี่สิบส่วนสี่สิบสอง ด้านหน้าก็เจ็ดเหมือนเดิมครับตามด้วยเครื่องหมายบวกนะครับ ในวงเล็บตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับเราก็สามารถนำเก้ากับยี่สิบหรือตัวเศษมาบวกกันได้แล้วนะครับ ออกมาเป็นเศษยี่สิบเก้าส่วนสี่สิบสอง พิจารณานะครับว่าเศษเก้าส่วนสี่สิบสองนั้น เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยังนะครับ ถ้าพิจารณารอบคอบแล้วก็จะเห็นว่าเป็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ สามารถเขียนเป็นจำนวนคละได้ดังนี้ครับเจ็ดเศษยี่สิบเก้าส่วน สี่สิบสองครับเรียบร้อยครับข้อนี้ตอบครับ อ่านี่ข้อที่หกนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับข้อที่เจ็ดเลยครับ ข้อที่เจ็ดเป็นการลบนะครับ สามเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ดลบด้วยยี่สิบเก้าส่วนสิบสองนะครับจำนวนคละลบด้วยเศษเกินนะครับ ขั้นแรกนะครับ อ่าสามเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ดนะครับไว้เหมือนเดิมนะครับ ลบด้วย ครูจะเปลี่ยนยี่สิบเก้าส่วนสิบสองจากเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะครับ สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ลบจากยี่สิบเก้าเหลือเศษห้าส่วนสิบสองนะครับ อันนี้นักเรียนน่าจะเข้าใจนะครับทำได้นะครับเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะครับ ขั้นต่อไปครับกระจายครับ ก็จะได้เป็น สามบวกอยู่กับเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ดครับ ลบด้วย สองบวกอยู่กับเศษห้าส่วนสิบสองครับ ขั้นต่อไปครับ ก็จำนวนนับลบจำนวนนับครับสามลบด้วยสอง สักครู่หนึ่งนะครับ เศษส่วนลบด้วยเศษส่วนครับเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ดลบด้วย เศษห้าส่วนสิบสอง ลบเสร็จแล้วค่อยเอามารวมกันนะครับหรือเอามาบวกนั่นเองนะครับ ด้านหน้าครับสามลบด้วยสองเท่ากับหนึ่งครับบวกกับในวงเล็บ เศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ดลบด้วยเศษห้าส่วนสิบสองครับตัวส่วนไม่เท่ากันครับ จะลบกันได้แล้วก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันซึ่งหนึ่งในวิธีทำตัวส่วนให้เท่ากันก็คือหาคอรนอครับ ยี่สิบเอ็ด กับ สิบสองอ่าโดยการตั้งหารนะครับ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม สี่ สิบสอง เจ็ด กับ สี่ หารต่อไม่ได้สิ้นสุดการหารจับคูณกันครับคอรนอคือ แปดสิบสี่ นั่นเองนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นจากเศษ สิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบเอ็ด ครับ ยี่สิบเอ็ด คูณจำนวนใดหนอ นะครับถึงจะได้เท่ากับ แปดสิบสี่ นะครับ ยี่สิบเอ็ด ต้องคูณกับ สี่ นั่นเองนะครับดังนั้นด้านบนตัวเศษก็ต้องคูณ สี่ ด้วยนะครับ ลบด้วย เศษห้าส่วน สิบสอง สิบสอง ต้องคูณด้วยจำนวนใดหนอถึงจะได้ แปดสิบสี่ นะครับ สิบสอง ต้องคูณกับ เจ็ด นะครับดังนั้น ห้า ก็ต้องคูณ เจ็ด ด้วยนะครับ วงเล็บปิดครับ เท่ากับ หนึ่ง บวกกับในวงเล็บหาผลคูณออกมาครับ สิบเอ็ด คูณ สี่ สี่สิบสี่ ครับตัวส่วนก็ แปดสิบสี่ ครับ ลบด้วย ห้า คูณ เจ็ด สามสิบห้า ตัวส่วนก็ แปดสิบสี่ ครับ ด้านหน้า หนึ่ง บวกกับ ในวงเล็บครับตัวส่วนเป็น แปดสิบสี่ เท่ากันแล้วเราก็สามารถนำตัวเศษคือ สี่สิบสี่ ลบด้วย สามสิบห้า ได้แล้วครับ ถ้าลบได้ถูกต้องก็จะออกมาเป็นเศษ เก้า ส่วน แปดสิบสี่ ครับ ก่อนจะเขียนเป็นจำนวนคละให้นักเรียนพิจารณาว่า เศษ เก้า ส่วน แปดสิบสี่ นั้นสามารถตัดทอนได้หรือไม่นะครับ ถ้าพิจารณาแล้วจะเห็นว่าแม่สามตัดได้นะครับ สาม สาม เก้า อันนี้ก็ ยี่สิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อตัดทอนแล้วนะครับก็จะออกมาเป็น หนึ่ง บวกอยู่กับ เศษ สาม ส่วน ยี่สิบแปด และก็สามารถเขียนเป็นจำนวนคละได้แล้วนะครับ หนึ่ง เศษ สาม ส่วน ยี่สิบแปด ครับ เพราะฉะนั้นข้อ เจ็ด นี้นะครับก็ตอบได้แล้วนะครับเป็น หนึ่ง เศษ สาม ส่วน ยี่สิบแปด ข้อต่อไปเลยนะครับข้อที่แปดครับเป็นการบวกจำนวนคละ นะครับเป็นจำนวนคละทั้งคู่แล้วนะครับ หนึ่งเศษห้าส่วนหกบวกกับ ห้าเศษสามส่วนสี่ครับ ขั้นแรกก็กระจายออกมาให้อยู่ในรูปของจำนวนนับบวกอยู่กับเศษส่วนนะครับก็เป็นหนึ่งบวกอยู่กับเศษห้า ส่วนหกนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ บวกกับอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับก็ห้าบวกอยู่กับเศษสามส่วนสี่ครับ ขั้นต่อไปครับจำนวนนับบวกจำนวนนับหนึ่งบวกกับห้าครับ เศษส่วนบวกกับเศษส่วนครับ เศษห้าส่วนหก บวกด้วยเศษสามส่วนสี่ครับ หนึ่งบวกด้วยห้าครับได้หกครับ ตามด้วยเครื่องหมายบวกในวงเล็บครับเป็นเศษส่วนนะครับบวกกันอยู่แต่ตัวส่วนไม่เท่ากันครับ ก็นำหกกับสี่นะครับตัวส่วนไปหาคอรนอ ซึ่งถ้าหาคอรนอได้ถูกต้องคอรนอก็คือสิบสองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาศัยหลักการคูณครับจากเศษห้าส่วนหก หกต้องคูณด้วยจำนวนใดหนอต้องคูณด้วยสองนั่นเองดังนั้นห้าก็ต้องคูณด้วยสองด้วยนะครับ ต่อไปเศษสามส่วนสี่ครับ ต้องคูณด้วยจำนวนใดหนอสี่ต้องคูณด้วยสามดังนั้น สามก็ต้องคูณด้วยสามด้วยนะครับ ออกมาเท่ากับหกบวกอยู่กับหาผลคูณในวงเล็บครับ เป็นเศษสิบส่วนสิบสองบวกกับ เศษเก้าส่วนสิบสองครับ ด้านหน้าหกครับ บวกกับในวงเล็บครับตอนนี้ตัวส่วนเป็นสิบสองเท่ากันเราก็สามารถนำตัวเศษบวกกันได้แล้วนะครับได้เป็นเศษ สิบเก้าส่วนสิบสอง เศษสิบเก้าส่วนสิบสองครับตรงนี้จะเป็นเศษเกิน นะครับเรายังทำเป็นจำนวนคละเลยยังไม่ได้นะครับยังยุบไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเปลี่ยนสิบเก้าส่วนสิบสองให้เป็นจำนวนคละ ซึ่งเปลี่ยนแล้วจะได้หนึ่งเศษ เจ็ดส่วนสิบสองนะครับ หกบวกอยู่กับหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบสองลักษณะเช่นนี้ก็ให้นักเรียนนำหกกับหนึ่งบวกกันได้เลยนะครับ ได้เจ็ดนะครับ เศษส่วนที่อยู่ด้านหลังก็เอามาเขียนติดกันให้เป็นจำนวนคละได้เลยนะครับ ก็จบครับข้อนี้ ตอบครับ เจ็ดเศษเจ็ดส่วนสิบสอง อ่าเรียบร้อยครับข้อที่แปด สวัสดีครับ